สองคนก็พอ ไป
สองคนไปคนเดียวพอแล้วเอาคนอุ้มคนเดียวพอแล้ว
ไม่ให้ฟินดี้อุ้มไปเดี๋ยว
หมอคืนด้วยสิหมอคืนศพด้วยสิ
มีบัตรยัง
มีแล้วมีแล้วพี่
ซ่อมรถด้วย ยางกล่อง
หมอคืนศพด้วย
หูดับ
อะไรนะครับ
คืนศพด้วยสิให้ดึงเฉย
หอมันติดมือคุณหมออยู่อ่ะ
ไม่ได้ครับ
เอ้า
ไม่อันนี้คือศพมันติดมืออยู่แล้วเขาให้ดึงให้นะ
เมื่อกี้มันมาก็เลยให้ดึงให้มันปล่อยไม่ได้อ่ะ
คืออะไรอ่ะ
ช่วยเหลือเก่งหรือเปล่าคะเนี่ย
ไม่ครับไม่ครับ
พวกเก่งแต่ปากก็ไม่อยากจะจุนจี้
เดี๋ยวหลังรีต้องเข้ามาตีอีก
อยากเอาตีไปไก่นะ
มาเป็นคอมโบ
ไม่สมเป็นรุ่นพี่เหรอ ทุนขี้
เป็นรุ่นพี่เอาที
มาเขาเริ่มมาแล้วนะเขาเริ่มมาแล้วนะเขาเริ่ม
มาแกะ
มาอีกแล้วขยันมาก
เฟสไวว่ะมันชุบกันยังไง
ดีหมอ standby รอเอาเลย
ขอก่อนห้าตัวห้าตัว
เขามี AED หมูเนี่ย
นี่มันเอาผมไม่ได้แน่ช็อตเนี้ย
ชุบออกบ้า
ศพมาทิ้งไว้ตรงนี้
ไหวเชียวไหวเชียว
เขามีรถตลอดเลยนะเห็นปะเขามีรถมาโคตรไว
20 นาที
ไปทุกคนเดี๋ยวค่อยๆเล่น
พี่ว่าไงบ้าง
สโตนบอกสโตนสโตน
พี่ว่าไงบ้าง
จบเหลือครับ
มีมุมขวามือเนาะ
ให้มาเล่นก่อนให้มาเล่นก่อน
เฮ้ยแกนมาแล้วแกนมาแล้ว
บอกเขาเลยใช่ไหม
เขายิงแล้วนะเขายิงแล้วนะ
ไม่เอาไม่ลำนะลำพี่กูเล่นไม้
แกนะแกนะครับดูเลือดด้วยดูเลือดด้วย
ไม่ได้ฟาร์ม
ดูเลือดเหมือนเดิมดูเลือดเหมือนเดิม
แล้วแบบข้าวที่ให้มากินหมดแล้วเนี่ย
เฮ้ยโอ้ยไม่ชุบอ่ะเพื่อนตายอ่ะ ชุบเลยชุบเลยเออ ถอยมาถอยมาชุบอีกชุบ
แซงว่ามีเคสแก้
มาแล้วพอจับมึง
ชุบอีกชุบ
ต้องบังอยู่เด้อ
เข้ามาแล้วเข้ามาแล้วเข้ามาแล้ว
อย่าลงตัวเดียวดิ
อย่านัวกันเยอะอย่านัวกัน
เข้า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 
ไม่หนูไม่ได้
ตายตายตาย
ชุบเพื่อนชุบเพื่อน
ไม้ damage
ออกไปออกไปเว้นออกไปเก็บตัวชุบ
ไกลไกลไกล
ตาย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 
มาชุบเพื่อนนะมาชุบเพื่อนนะ
ตีใครไม่ตายวะเหี้ย
ดูโคตรมา
ค่อยๆเล่นค่อยๆเล่นค่อยๆเล่นเหลือไม่เยอะแล้วเหลือไม่เยอะแล้วเหลือไม่เยอะแล้ว
เหลือไม่เยอะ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 
แล้ว
อย่าให้เขารี
ค่อยๆเล่นครับค่อยๆเล่น
อย่าให้เขารี เคลียร์ศพหน้าประตูเคลียร์ศพหน้าประตู
เอามาดิใครมีศพอ่ะ
ตบมือนะตบลงติดมือตบลงติดมือ
เคลียร์ศพหน้าประตูหน่อย
เข้ามานะเข้ามานะ
กูใช่แมว
เขาระวังนะ
ค่
อยๆคอค่อยๆคอ
ปิดตัวชุบหน่อยปิดตัวชุบหน่อย
ค่อยๆเล่นครับค่อยๆเล่น
กระจายศพตำรวจด้วย
อย่าเล่นเยอะ
โอ้ยเลียนแม่ง
เพื่อนเราตายคนนึงเพื่อนเราตายคนนึง
ไม่ได้ว่ะไม่หลุดว่ะลุง
ข้างในเคลียร์หมดยังข้างในเคลียร์หมดยังข้างในเคลียร์หมดแล้วก็ไป
แทงทิ้งแทงทิ้งแทงทิ้งแล้วชูเพื่อนมาแทงทิ้ง
แทงไปแล้วพี่
แทงไปแล้วแทงไปแล้วแทงไปแล้วแล้วมันยังติดอยู่ดิ
มันติดอยู่พื้นเลยชุบพื้นอุ้มไปที่กว้างแล้วชุบเลย
ต้องเสียงชุบแล้ว
ใคร
เดี๋ยว
ทิ้งศพไว้ก่อน
อุ้มไม่ได้หรอก
เฮ้ยใครจะออกข้างนอกทิ้งศพไว้ก่อนนะ
ชุบไปเลยหลบมาหลบมาคนอื่นหลบคนอื่นหลบ
ตำรวจเข้าไปเลยตำรวจเข้าไปเลยเพื่อน
ชุบเลยชุบแล้วรอเล่น
วู้ฮู้สูดอากาศ
ตัวมันต้องตายนะแบบไม่แกล้งตี
ไล่ไปเรื่อย
เอาคนนี้เอาคนนี้ชอบจับเรา
ค่อยๆเลยเขาจะหมดแล้วเราค่อยๆก็ได้ครับ
พุทเลย
ต่อยดึงเวลาทุกคนต่อยดึงเวลา
ปล่อยชุบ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 
ปล่อยเขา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 เดี๋ยวเขาตายเดี๋ยวเขาตายเลี้ยงเขาไว้หน่อยเลี้ยงเขาไว้หน่อย
เขาไม่ชูไปดิเขาวิ่งเดียวแหละ
ไม่ชุบก็ต่อยเรื่อยๆครับ
ต่อยไปเรื่อยๆเลยต่อยไปเรื่อยๆเลย
ของไป
เอารถดิ
ขึ้นรถ
เอ้ยโหลเรียบร้อย
เรียบร้อย
เขาล็อกได้นะใหญ่เขาล็อกได้นะ
วงนัวหมัดออกอ่ะ
ปล่อยเขารถไปเลยรถล็อกแล้วทำเหี้ยอะไรไม่ได้แล้ว
ทำเหี้ยอะไรไม่ได้
ใจเย็น
ทำเหี้ยอะไรไม่ได้
ครับพนมโอ้ยโอ้ย
ทำเหี้ยอะไรไม่ได้แล้วไม่ควรพูด
ต่อยอย่างเดียวมึงไม่ต้องฆ่าเขาครับ
ทำเหี้ยอะไรไม่ได้แล้ว
ต่อยไปต่อยไปต่อยไป
ทำเหี้ยอะไรไม่ได้แล้วทำเหี้ยอะไรไม่ได้แล้วทำเหี้ยอะไรไม่ได้แล้วมันไม่ควรพูดหรือเปล่าทำเหี้ยอะไรไม่ได้แล้ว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 
โอ้ยโอ้ยโดนแก๊งด่าทุกวันครับโอ้ย
ทำเหี้ยอะไรไม่ได้แล้ว
ไปแล้ว
ประกาศนะครับเราประกาศ
มีพงหนึ่งที่เราจะพูดกันที่
ไม่งั้นเราจะใช้มาตรการตัดเข็ด
พอแล้วเพื่อนพอพอพอ
ออกให้หมอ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 
อมโสมา
อุ้มศพครับอุ้มศพอุ้มศพ
แต่ครับไปเคลียร์ครับไปเคลียร์เหมือนเดิม
ออกไม่ได้ก็ให้พี่ป๊อปยิงเอา
เราทำตาม pattern เดิมเลยครับ
ออกครับออกครับถ้าหมอดึงติดหมอไม่คืนนะครับออกครับ
ไอ้ดึงเพื่อนไปแบลแบลแบล
ศพก่อนแบลศพหน่อย
หมอจะดึงแล้วครับถ้าไม่ออกหมอดึงติดหมอไม่รับผิดชอบนะครับ
ครับครับโอเคครับได้ครับ
ประกาศแล้วครับประกาศให้ออกทันทีนะคะประกาศให้ออกแล้วทันที
ขอโทษครับ
เคลียร์พื้นที่ให้หมอด้วยครับดึงแล้ว
หมดยังนะหมดแล้วนะ
เอาอาวุธเลยซินดี้ไปคนเดียวดีกว่า
รถหลุดจริงเหรออันนี้เฮ้ยคันนี้หลุดคันนี้หลุด
เออพี่
เขาขับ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 
นี่ครับพี่
เป็นมาเซดิ
มาเลยได้หมดแต่มาทรงมาเซอะไรไปได้หมดอ่ะ
มีกล่องบ้าเอากล่องไปด้วย
มีครับพี่
ไม่ต้องเอาศพไปเยอะไม่ต้องเอาศพไปเยอะไม่ต้องเอาศพไปเยอะ
แล้วเราจะไปสี่เลยเหรอ
สองเคสมาแล้วสองเคสแล้ว
เอ้ยถ่ายไปทะเบียนก่อนเดี๋ยวเขาพา
ครับครับว่าไงนะครับ
ไปด้วยได้ไหมอ่ะไปด้วยได้ไหมอ่ะขออีกศพไปด้วยได้ไหม
ซีรีส์ถ่ายไปทะเบียนก่อนเดี๋ยวเขาพาน้อง
ไม่
เหลือแค่ไม่10 นาที
ไม่เราเหลือแค่ไม่กี่นาทีแล้วเว้ยไปคนเดียวคนสองคนก็พอปล่อยไปเลย
ไปคนเดียวพอแล้วเอาคนอุ้มคนเดียวพอแล้ว
ถ่ายไปทะเบียนก่อน
หมอคืนด้วยสิหมอคืนศพด้วยสิ
มีบัตรยัง
มีแล้วมีแล้วพี่
ซ่อมรถด้วยยางกล่อง
หมอคืนศพด้วย
หูดับเหรอ
อะไรนะครับ
คืนศพด้วยสิให้ดึงเฉย
อ๋อมันติดมือคุณหมออยู่อ่ะ
ไม่ได้ครับ
เอ้า
ไม่อันนี้คือส่งอะไรอยู่แล้วเขาให้ดึงให้นะ
เมื่อกี้มันบักก็เลยให้ดึงให้เขาปล่อยไม่ได้อ่ะ
คืออะไรอ่ะ
ช่วยเหลือเก่งหรือเปล่าคะเนี่ย
ไม่ครับไม่ครับ
อธิบายคุณหมออธิบาย
หมอ
ทำไมหมอไม่บอกตั้งแต่แรกอะว่าคืนไม่ได้จะได้ไม่ให้ดึงไงก็ให้มันติดตัวไปอย่างนั้น
ไม่ได้ครับ
เอาไม่ได้คืออะไรอ่ะ
ไม่หมออันนี้ต้องคืนเมื่อกี้ก็ทักกันแล้ว
เอาหมออธิบายแล้วครับ เมื่อกี้หมอบอกว่าถ้าเกิดหมอดึงแล้วหมอคืนไม่ได้
หมอไม่ได้พูดเลยหมอไม่ได้
พูดเลย
มันเป็นศพ
หมอพูดอย่างนั้นจะให้ได้ทำไม
หมอไม่ได้พูดเลย
หมอไม่ได้พูดนะครับนี่
หมอ
ช่วยเหลือแก๊งเหรอเนี่ย
ไม่ครับ
ไม่ใช่หมอเมื่อกี้มันเป็นศพบั๊กนะครับเมื่อกี้มันเป็นศพบั๊ก
มันบั๊กครับศพมันบั๊ก
มันติดมือมันติดมือ
ติดมือครับ
เอาออกไม่ได้
พูดคนเดียวพูดคนเดียว
ไม่แต่
พี่ซี
หมอให้ศพไม่ได้จริงครับหมอให้ศพไม่ได้จริงครับ
พูดอะไรเลย
ไม่ได้จริงครับไม่งั้นหมอจะช่วยเหลือคุณนะสิครับ
ไม่มันผิดพลาดทางระบบไม่ใช่หรอ
เลยช่วยเหลือเขา
ไม่ได้ช่วยไอ้หมอคือช่วยเหลือเขา
อันนี้ก็ได้ช่วยเหลือเขา
ไม่เอา
คือมาขอศพแล้วก็
แล้วไปแล้วไปแล้วไปเข้าใจพี่เกน้องเข้าใจพี่เกน้องเข้าใจพี่เกน้อง
แค่เอาศพคืนไม่ได้จริงหรอ
ไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไรพี่ซีถ้ารอบหน้าติดมือก็ ticket ให้นายกเขามาดึงให้เอาครับถ้ามันติด
ที่อะไรครับเนี่ย
ยอดจริงๆสุดยอดจริง
คุยหน่อยคุยหน่อยคุยหน่อยครับคุยหน่อยคือรอบหน้าถ้าศพติดมือครับเรา
เหนื่อยวะ
ชุบกันเองเลยเพราะว่าค่าเรา
ไม่เหนื่อยเล่นเหนื่อยเถียงฮอหลุดนี่ขับได้ไหมเนี่ยเฮียโดนใบ ขี้เกียจคุยแล้วอ่ะ เหนื่อยว่ะเฮียที่นี่ก็เหนื่อยว่ะ
เฮ้ยเทรถก่อนเทรถก่อนอย่าลืมอย่าลืมอย่าลืมทำลืม รถเดิมเราเพื่อน
ยืนแดกข้าวไม่ กูอินอยู่ที่นู่นไว้ ข้าวห้ามขยับ เฮ้ยเฮีย GTB สีเหลืองอันนี้แม่ง เรื่องอันนี้มันน่าขโมยมากเลยนะ
บอสกูเดินมาอย่างเสมาตัวไหนไม่เจอมาอยู่บอสกูไอสัตว์มีน้ำว่าเว